สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นสิบเซียนนะคะสิบเซียนสิบเซียนงวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอามานำเสนอท่านผู้ชมรับชมกันนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเรามาวิเคราะห์ตัวเลข ของสิบเซียนไปพร้อมๆกันนะคะเลขสิบเซียนงวดนี้เลขหน้าปกของเขาเด่นห้าแล้วก็แปดนะคะเด่นห้าแล้วก็แปด งวดที่แล้ว เด่นสี่แล้วก็หกไม่เข้านะคะไม่เข้า เรามาดูแต่ว่างวดที่แล้วนี่ตัวเลขข้างในของสิบเซียนเข้านะนะคะเข้าทุกหน้านะคะโดยเฉพาะตัวเด่นเนาะ มางวดนี้ตัวเด่นของสิบเซียนจะเข้าหรือไม่ โดยเฉพาะสิบเซียน โดยเฉพาะสิบเซียนของ เลขท้ายเนาะเลขท้ายงวดนี้เลขท้ายเขามาสองนะคะ สิบเซียนเลขท้ายเขามาสอง เขามาสองงวดที่แล้วสิบเซียน เขามาหนึ่งนะคะเลขท้ายเนาะ งวดที่แล้วแอดก็จะเน้นแต่ตัวที่เข้านะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ให้มาเป็นเป็นตัวกลับนะคะ นี่เขาเด่นหนึ่งนะออกห้าหนึ่งเนาะงวดที่แล้วเนาะออกห้าหนึ่งเลขท้ายของเขาเข้านะคะ เลขท้ายของเขาเข้า ก็เข้าติดต่อกันมา หลายงวดแล้วนะคะเลขท้าย งวดนี้ คงจะเข้าทั้งบนและล่างเนาะ งวดที่แล้ว ออกห้าหนึ่งนะคะเขาก็จับคู่มาให้แต่ว่า หนึ่งมาหลักหน่วยแต่ว่าเป็นตัวเด่นเนาะเรามาดูงวดนี้นะคะสองเป็นตัวเด่นเนาะสองเป็นตัวเด่น นี่สองอยู่หลักสิบนะคะสองอยู่หลักสิบ เมื่อกี้นี้สองอยู่ หนึ่งมาหนึ่งมาแรงหนึ่งอยู่หลัก หน่วยเนาะแต่ว่าของเขาอยู่หลักสิบ เรามาดูพิจารณาตัวเลขข้างบนนะคะมา สี่ห้าแปด ตรงนี้เด่น สองแปดสี่นะคะแต่ว่าแอดชอบเลขท้ายเนาะแอดชอบเลขท้าย นี่ค่ะสี่ห้าแปด เลขท้ายเข้ามาสองกับห้านะคะสองกับห้าให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะสองกับ ห้า เลขงวดนี้สองจะเข้าหรือไม่ห้าจะเข้าอีกหรือไม่เนาะ เลขเด่นของสิบเซียนนะคะ แล้วก็มาเม้มไว้ที่เลข สองเป็นตัวเด่นของเขาแต่ว่าแอดชอบเลขแปดนะคะโดยเฉพาะเลขแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ วันนี้มีไหมหนึ่งแปดแปดหนึ่ง แอดชอบ แปดท้ายนะคะแปดท้าย ถ้าแปดท้ายก็จะมาตรงนี้นะคะ จะกลายเป็นบนหรือไม่เนาะ เลขแปดหนึ่งจะกลายเป็นบนหรือไม่ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขสิบเซียน ที่เม้นไว้นะคะเม้นไว้ เนาะก็คือบนสองแล้วก็แปดนะคะล่าง สองนะคะสอง ส่วนแปดตัวนี้จะเข้าหรือไม่เนาะ ลองเอาไปพิจารณาแต่ว่าสิบเซียนนั้นแปดเข้ามาบน สำนักอื่น แปดก็มาบนเหมือนกันนะคะแปดมาบน นี่ค่ะโดยเฉพาะเลขแปดห้าเนาะ แปดมาบน เดี๋ยวแอดก็จะเม้นไว้ที่เลขแปดนะคะ งวดนี้ นี่ นี่ค่ะ มาแรงนะคะ แปดมาบนมาแรง หรือจะเป็นเลข สี่ ห้าแปด เลขสี่ห้าแปดจะเข้าหรือไม่เนาะงวดนี้เนาะสี่ห้าแปดจะเข้าหรือไม่ ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ สี่ห้าแปดจะเข้าหรือไม่ อันนี้เป็นหวยรายวันนะคะเนี่ย หวยรายวัน ของสิบเซียนเนาะ ก็ให้ท่านลองเอาไป ดูนะคะดู หวยรายวัน ท่านที่ชอบเอาไปเสี่ยงแต่ว่า แอดไม่ค่อยแนะนำเนาะหวยรายวัน เลขงวดนี้หวยออกวันอาทิตย์นะคะ หวยออกวันอาทิตย์จะมีสี่หรือไม่เนาะแต่ว่า สิบเซียนล่างนั้นเข้ามาห้ากับสองนะคะแอดมาเม้นไว้ที่เลขสองเนาะ ก็ท่านชอบด้วยหรือไม่เนาะ ท่านชอบด้วยหรือไม่ แอดมาเม้นไว้ที่เลขสองนะคะ สิบเซียน สองล่างแต่ว่าแปดเข้ามา เด่นแปดนะคะนี่ แปดบน ห้ากับสองล่างนะคะ ห้ากับสองล่าง ส่วนมากตัวจับคู่ก็ไม่แน่เนาะก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่าเรา น่าจะเอาตัวเด่นไปพิจารณานะคะ น่าจะเอาตัวเด่นไปพิจารณา งวดที่แล้วตัวเด่นของเขามีแต่เลข มีแต่เลขหนึ่งแต่ว่าเลขหนึ่งของเขาอยู่หลัก เลขหนึ่งของเขาอยู่หลักสิบเนาะเป็นเลขท้าย แต่ว่าก็มา มาออกเลข ท้ายห้าหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ส่วนมากเขาจะเด่นหนึ่งนะคะออกห้าหนึ่งเนาะนี่ค่ะ เด่นหนึ่ง นี่แต่ว่ามาหนึ่งห้าเนาะ มาหนึ่งห้า งวดนี้เขาจะเด่นหนึ่งเขาจะมาไหมเนาะ เด่นหนึ่งนะคะนี่เลขท้ายสองตัวเนาะนี่เลขท้ายสองตัว นี่เด่นหนึ่ง งวดนี้เลขท้ายสองตัวของเขาเด่นสองนะคะ รางวัลที่หนึ่งเด่นแปดนะคะเด่นแปด ท่านก็ลองเอาไปพิจารณานะคะเลขสิบเซียน บนเด่นแปดล่างเด่นสองแอดก็เมมไว้แต่ว่าท่านจะชอบกับแอดหรือไม่ ท่านจะชอบกับแอดหรือไม่ ดับหนึ่งเจ็ดนะคะดับหนึ่งเจ็ด เลขวันนี้ดับหนึ่งเจ็ด มาดูเลขสรุปหน้านี้นะคะเลขสรุปของสิบเซียนนะคะ มาดูเลขสรุป ชัดอยู่นะคะ เลขสรุปสิบเซียนนะคะงวดนี้สิบเซียนนั้น เลขสรุปของเขานั้นเด่น แอดมาชอบตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ชอบสี่สามนะคะเลขสรุปของเขา ดี มาห้าสี่ตัวรองมาแปดสาม ส่วนเลขท้ายก็ดีสองนะคะ นี่แอดมาชอบที่ เลขสามนะคะ ถ้าให้จับคู่แอดก็มาเอาตัวนี้ มาพิจารณานะคะ แต่ว่าเลขท้ายของเขาเด่นสอง ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ